เมื่อเจ้าหน้าที่สาวหน่วยข่าวกรองงานลับสุดยอดของรัฐบาล มีภารกิจหลักในการรักษาสันติภาพของโลกในเงามืด ต้องแข่งขันกับเวลาเพื่อหยุดยั้งแฮกเกอร์สาวรุ่นใหม่ ฝีมือเฉียบขาด จ้องจะขโมยโปรแกรมสุดไฮเทคที่สามารถควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างได้ ไปพร้อมๆกับการพิสูจน์ความจงรักภักดีของเธอเอง เรื่องราวของ Heart of Stone ที่ฉายในปี 2023 จาก Netflix จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Heart of Stone ก็เป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญแนวสายลับที่จะพาผู้ชมเข้าสู่การเดินทางอันน่าตื่นเต้นที่เต็มไปด้วยการหักมุม กำกับโดยทอมฮาร์เปอร์ และเขียนบทโดยเกรกรักค่าและเอริสันสโรเดอร์ ภาพยนตร์จะนำเราให้รู้จักเอเวอร์ลีนสโตน เจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวเข้ามาทำงานกับ MI6 ที่มีภารกิจลับเกี่ยวกับการอยู่รอดของโลกใบนี้นะครับสโตนเนี่ยพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางภารกิจที่มันเดิมพันสูงมากที่จะทดสอบขีดจำกัดของเธอทั้งร่างกายและอารมณ์ครับ ด้วยชื่อเสียงของเธอในฐานะหนึ่งในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการระดับแนวหน้าของหน่วยงานนะฮะ สโตนจึงได้รับมอบหมายให้นำเทคโนโลยีชิ้นหนึ่งที่เป็นความลับและเป็นที่ต้องการอย่างมากนะฮะที่รู้จักกันในชื่อ Heart อุปกรณ์ขั้นสูงที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงสมดุลของอำนาจโลกนี้ได้เลยครับ เธอต้องหาทางป้องกันให้ไอ้เจ้าเครื่องนี้ไม่ตกไปอยู่ในมือของคนชั่วครับ แต่วิกเตอร์โซโคลอฟสมาชิก MI6 ที่เป็นสายลับสองหน้าก็อยากจะควบคุมอุปกรณ์อันทรงพลังชิ้นนี้เช่นกันนะฮะ เพื่อให้ภารกิจของเธอสำเร็จสโตนจะต้องเอาชนะวิกเตอร์และสมุนของเขาไปให้ได้ เธอต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่ต้องแก้ไขให้ได้ในช่วงเสี้ยววินาที เผชิญหน้ากับอดีตที่มันตามหลอกหลอนเธอ ต่อสู้กับแฮกเกอร์รุ่นน้องฝีมือดี และท้าทายความภักดีและความซื่อสัตย์ของเธอไปพร้อมๆกันด้วยครับ ซึ่งเรื่องราวของ Heart of Stone จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ต้องไปติดตามรับชมใน Netflix เอาเองได้เลยนะครับ ตลอดทั้งเรื่องเราจะได้ร่วมเดินทางระหว่างประเทศอันน่าตื่นเต้นจากภูเขาหิมะอันหนาวเหน็บถนนที่จอแจในลอนดอนสู่ภูมิประเทศที่มันแปลกตาของยุโรปตะวันออกครับ ฉากแอคชั่นเนี่ยถือว่าเข้มข้นและกระตุ้นอะดรีนาลีนที่มีมาให้เห็นเป็นระยะระยะเลยนะครับ แม้ว่า Heart of Stone เนี่ยจะเป็นหนังสายลับแอคชั่นจาก Netflix ที่นำแสดงโดยเกลกาดอตนางเอกสุดสวยที่เรารู้จักกันดีนะครับและแม้ว่าหนังจะมีความสนุกและมีฉากแอคชั่นตื่นเต้นมากแค่ไหนก็ตาม แต่โดยรวมแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ไม่มีอะไรให้รุ้นระทึกหรือสร้างความประหลาดใจได้เลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นเพียงแค่หนังสายลับที่ได้รวบรวมเอาอนุภาคหลายๆอย่างจากหนังแนวเดียวกันเนี่ยมาใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งการคอมพิวเตอร์สุดไฮเทคจาก Minority Report นะฮะซึ่งเราเห็นมาแล้วครับโปรแกรมสุดล้ำที่ควบคุมทุกอย่างในโลกได้นะฮะหรือไอความเหนือจริงนะครับโดยที่ไม่สนกฎฟิสิกส์อะไรเลยนะครับซึ่งหนังเรื่อง Fast and Furious เนี่ยก็เคยใช้มาแล้วนะครับส่วนการหักหลังของสายลับแบบเจมส์บอนด์หรือฉากลุ้นในการแก้ไขสถานการณ์แบบวินาทีต่อวินาทีใน Mission Impossible เนี่ยก็เล่ามาแล้วเช่นกันครับ ดังนั้นนะฮะทุกอย่างที่มันอยู่ใน Heart of Stone เนี่ยมันก็เลยดูจืดไปหมดเลยครับ และยิ่งบทบาทนางเอกสาวสายแอคชั่นของกิลกาดอตนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตะการต่อยส่วนตัวเนี่ยบอกเลยนะครับว่าดูแต่ละทีก็รู้สึกว่ามีความเก้ๆกังๆอยู่ในทีครับ ดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อว่าเธอคือสุดยอดสายลับที่เก่งรอบด้านนะฮะแม้แต่ด้านไอทีที่ว่าดูเก่งนะฮะก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ แต่เรื่องความสวยการแสดงอารมณ์สีหน้าแววตาสิ่งเนี้ยเธอทำได้ดีครับ แต่ที่ประทับใจมากๆนะฮะก็คืออาริยาบาสที่มารับบทเป็นเคย่าสาวอายุ 22 นะฮะที่เป็นแฮกเกอร์ฝีมือฉมังคู่ปรับสโตนเลยครับ หากใครจำได้นะฮะเธอก็คือสาวคังคุไบที่หลายคนหลงรักมาแล้วนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยเธอมีอายุ 30 บวกแล้วนะฮะแต่สามารถรับบทเป็นวัยรุ่นสาวอายุ 22 ปีได้อย่างสบายเลยนะครับหน้าตาเธอเนี่ยเด็กมากนะฮะสามารถเล่นเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่านี้ยังได้เลยนะครับ ที่สำคัญเธอสามารถแสดงอารมณ์ได้2ระดับพร้อมกันก็คือเป็นการแสดงความขัดแย้งภายในใจผ่านสีหน้าและแววตาได้ดีมากครับ แต่มันเสียดายตรงนี้นะฮะที่เธอดันมาประกบกับเกลกาดอตนั่นแหละนะครับไอ้รัศมีของเกลกาดอตเนี่ยมันก็เลยบดบังเธอไปซะเยอะเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวเลวที่มันต้องการจะยึดอุปกรณ์สุดไฮเทคไปครองโลกซะเองนะฮะมันช่างรู้สึกว่ามันแบนราบเรียบครับไม่มีอุดมการณ์หรือแรงผลักดันมากพอที่จะทำอะไรระดับนั้นในหนังได้เลยนะครับแถมยังปิดฉากตัวเองเนี่ยอย่างง่ายดายซะเหลือเกินครับดังนั้นไอ้ตัวละครตัวร้ายเนี่ยจึงบอกเลยนะครับว่ามันดูกระจอกมากๆเลยนะครับและยิ่งไม่มีเคย่าอยู่ในมือเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนมันไม่มีพิษสงอะไรเลยด้วยซ้ำครับ โดยรวมแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าหนังแอคชั่นที่ดึงดาราใหญ่ๆมาร่วมแสดงจากทาง Netflix เนี่ยน้อยเรื่องมากๆนะฮะที่จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันสนุกจริงๆซึ่งมันก็ไม่สู้ The Gray Man ที่มีความแอคชั่นระเบิดตูมตามแบบมันสุดจริงๆนะครับหรือ Red Notice ที่ทั้งสนุกทั้งบันเทิงครับ ดังนั้นนะฮะ Heart of Stone จึงทำหน้าที่เป็นเพียงแค่หนังแอคชั่นที่ขายนางเอกสาวสวยที่เอาไว้ดูเพียงฆ่าเวลาได้เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Heart of Stone เอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ และก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ